สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 15 มกราคม 2568 นั่นเองครับวันนี้ก็ดีใจกับพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ยางพาราปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นแรงมากนั่นเองครับใครมีก็น่าจะขายได้กันเลยนะครับช่วงนี้เราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 67 บาทวันนี้ก็ยังปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 1 บาทราคาท้องถิ่น 64 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 70 บาท 20 สตางค์วันนี้ก็ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 1 บาท 84 สตางค์ราคาท้องถิ่นนั้น 67 บาท 20 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 76 บาท 32 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อยที่2 บาท 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 73 บาท 32 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 59 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 55 สตางค์ราคาท้องถิ่น 56 บาทยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 29 บาท 29 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 26 บาท 28 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 32 บาท 44 สตางค์ราคาท้องถิ่นก็คือ 29 บาท 44 สตางค์นั่นเองครับแล้วก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 30 สตางค์นั่นเองยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 38 บาท 35 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 35 สตางค์ราคาท้องถิ่น 35 บาท 35 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเครปวันนี้ 41 บาท 65 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 55 สตางค์ราคาท้องถิ่น 38 บาท 65 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้ก็จะเป็นของราคากลางตลาดกลางนะครับก็มาทำความเข้าใจสำหรับพี่น้องที่อยู่ตามแต่ละพื้นที่ท้องถิ่นนั่นเองครับราคาจะซื้อขายก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เท่ากันกับตรงนี้นะครับก็ต้องมาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งมีการปรับตัวซื้อขายบวกลบก็ราวไม่เกิน3 บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตลาดต่างประเทศในช่วงนี้ก็มีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นแทบทุกชนิดนะครับว่าจะมีตลาดไหนบ้างที่มีราคาปรับตัวขึ้นในช่วงนี้นั่นเองครับไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ